بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณี จากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ความเข้าใจในเรื่องของศาสนานั้น จะทำให้เรารอดพ้น ในขณะที่ ดุนยาเกิดวิกฤต เพราะว่า พอเราเข้าใจในเรื่องราวของอะกีดะห์แล้วเนี่ย พี่น้องครับ ทุกอย่างมันจะติดตามมา โดยความถูกต้อง ใน รุกลของอิสลามห้าประการ เรื่องแรกก็คือ ชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ การที่ เราจะต้องปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้า ที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ และ เราจะต้องปฏิญาณปฏิญาณว่า นบีมุฮัมมัดนั้น เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ ได้ส่งมาเพื่อประกาศอิสลาม พอเราเข้าใจในเรื่องเหล่านี้แล้ว ชนิดอย่างความเข้าใจอย่างถ่องแท้เนี่ยพี่น้องครับ มันก็ จะลากจูงเรา ให้ได้ มองความสำคัญรุกลที่ถัดรองลงมา เรื่องละหมาด เรื่องซะกาต เรื่องซียามที่กำลังจะมาถึงและก็เรื่องฮัจญ์ แล้วก็ อัลอัมรุบิลมะอรูฟ วันนะฮยุอานิลมุนกัร การสั่งใช้กัน ในเรื่องดี และ การปรามกันในสิ่งที่เป็นความชั่ว ถ้าเราเข้าใจ ในเรื่องของอะกีดะห์ประเด็นเดียว ทุกอย่างจะเข้าใจทั้งหมด แต่ ถ้าหากว่า ไม่เข้าใจ ในเรื่องของอะกีดะห์ พี่น้องครับ ผลที่ติดตามมาก็คือ จะไม่เข้าใจทุกอย่างเลย พอไม่เข้าใจทุกอย่างเนื่องจากผลเสียที่เราไม่เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์ รุกนอิสลามก็ล้มเหลว รองลงมาจากหลักอะกีดะห์ สี่ประการล้มเหลว คำว่าล้มเหลวณที่นี้ คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่รับ อามันของเรา เนื่องจากว่า เราไม่เข้าใจ ในเรื่องของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็คือไม่เข้าใจทั้งหมด เพราะฉะนั้น สิ่งอันนี้แหละครับ ที่นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ บอกกับ ใครครับ มุอาซ บินญะบัล ท่านมุอาซ บอกว่า เอาซอนี รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บิอัสริกะลิมาต ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้สั่งเสียฉันไว้สิบประการ เราก็มาดูที่ว่า อะไรบ้าง ที่ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สั่งเสีย มุอาซไว้สิบประการ ประการแรก ลาตุสริกบิลลาฮิไซอา ท่านอย่าได้สร้างภาคีต่ออัลลอฮ์ สักสิ่งเดียวในดุนยานี้ หมายความว่าอย่าเอาสิ่งอื่นมาคู่ควรกับพระผู้เป็นเจ้าโดยเด็ดขาด วะอิลกุติลตะ วะฮุริกตะ ถึงแม้ว่า ท่านจะถูกฆ่าหรือว่าถูกเผาทั้งเป็น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ก็ต้องอธิบายกันนิดหนึ่ง คือในยุคต้นๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ประกาศอิสลามนั้น ก็มีเหล่าซอฮาบะห์หลายคนครับ ที่เข้ารับอิสลามแล้ว ถูกจับมาทรมาน เหมือนตระกูลของอามัรบินยาซีรเนี่ย กุฟาร์มุชริกีน บอกว่าถ้าเองไม่ตำหนิ ถ้าเองไม่ด่าทอมุฮัมมัด เราก็จะฆ่าให้ตายหรือจับกดน้ำให้ตาย พี่น้องครับอามัรบินยาซีร ก็ทำ พอทำแล้วเนี่ยกุฟาร์มุชริกีนก็ปล่อย อามัรบินยาซีรก็ เดินไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็บอกท่านนบีว่าฉันได้ทำเหตุการณ์อันใหญ่หลวงซะแล้วท่านรอซูลเอ๋ย ท่านนบีก็ถามว่าอะไรเล่าอามัร กุฟาร์มุชริกีน มันให้ฉันด่าท่านมันให้ฉันตำหนิท่าน ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะฆ่าฉันให้ตาย ถูกจับกดน้ำ ท่านนบีถามว่า อีตอนที่ท่านตำหนิฉันนั่นน่ะ หัวใจของท่าน มุ่งตรงกับอัลลอฮ์และรอซูลไหม หัวใจของฉันมุ่งตรงกับอัลลอฮ์และรอซูลมันเอาหัวใจของฉันไปไม่ได้ อัลลอฮ์ไม่เอาโทษ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในปัจจุบันนี้ ถามว่าเวลาเกิดบาลาเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ย มีไหม บุคคลที่ไปปรับทุกข์กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ทั้งๆที่ไม่ถูกทรมานไม่ถูกอะไรเลย พี่น้องผมถามว่ามีไหม คำตอบคือมี อันเนื่องจากว่าคนเหล่านั้น ในขณะที่เราเขาดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ไม่เคยแบ่งปันเวลาในดุนยา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการที่จะ อ่านในการที่จะวิเคราะห์ ในการที่จะดูหะดีษของท่านนบี และเอามาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เวลาเกิดวิกฤต คนเหล่านี้ ก็จะเป็นคนที่ขายศาสนา เพื่อทางรอดในดุนยาพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ฉะนั้น ในขณะที่ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย ไม่เคยเกิดขึ้น นะครับในยุคของ รอซูลก่อนจากนบีมุฮัมมัด รอซูลเกิดรอซูลก่อนจากนบีมุฮัมมัดเนี่ย เกิดก็คือน้ำท่วม ยุคนบีนัว ไม่ศรัทธาไม่อีหม่านและเยาะเย้ย ถูกธรณีสูบกอรูนฮามาน ถูกน้ำท่วมตายคือฟิรอูนกลางทะเล ถูกเสียงกำประนาศ พี่น้องครับ ถูกพายุที่ร้ายแรง นี่คือรอซูลก่อนจากนบีมุฮัมมัด โดนกันไปแล้วหลายอย่างแต่อย่างที่กำลังเกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดจบชีวิตไปแล้วอุมมะห์ของท่านกำลังโดนอยู่ทั่วโลก เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า ในขณะที่บาลากำลังเกิดขึ้นเนี่ย พี่น้องครับ เรายังไม่กลับตัว เรายังไม่เตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และผมถามละถามว่าเมื่อไรท่านจะเตาบัตตัว เมื่อไรท่านจะเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น ที่เกิดวิกฤต สำหรับผู้ศรัทธาแล้วเนี่ย สำหรับคนที่มีการอีหม่านที่มั่นคงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะ เขาจะถือว่าเป็นโอกาส นะหนึ่ง คนที่เคยผินหลังให้กับศาสนาเนี่ย เขาจะได้หันหน้ามาตอบรับ และถ้าเราเป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นโอกาสทองในการที่จะเอาวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยไปบอกให้เขาได้รู้ว่านี่อัลลอฮ์เตือนพวกเราแล้ว เราจะอยู่ในสภาพที่ผินหลังให้กับศาสนาและก็ไม่รับรู้ในเรื่องราวของศาสนานะเราเป็นคนชนิดไหนพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องเรามาดู อุลามะเขาได้พูดเอาไว้ ได้บอกเอาไว้ว่ามุมินจริงๆ แก่นแท้ของคนที่เป็นคนมุมินคืออะไร ฮุวัลลซี ยะฮซินุซอนนะบิลละห์ ยุฮซินุซอนนะบิลละห์ คือบุคคลที่คิดดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นในโลกดุนยานี้ เพราะ เขามีความเข้าใจในเรื่องของศาสนาอย่างถ่องแท้ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้ไม่มีมนุษย์ตนใดที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ และไม่มีมนุษย์ตนใดที่จะให้หายโรคร้ายอันนี้ได้ นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น และเหตุที่มันเกิดนั่นคืออะไร ก็เนื่องจากว่าโลกไม่เอาอิสลามมาเป็นศาสนา และเอาสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ก็อัลลอฮ์ได้บอกอัลลอฮ์ได้ยืนยันไว้ในอัลกุรอาน ฟะมัยยะบะ ตะกีกอยรันอิสลามะดีนัมฟะลายุกบะละมินฮุ ใครก็ตามที่เอาอื่นจากอิสลามมาเป็นศาสนาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับพิจารณา เพราะว่าฟิลอาคิรติมินัลคอซิรีนในอาคิเราะห์ เขาก็จะเป็นกลุ่มชนที่ขาดทุนอย่างย่อยยับ ฉะนั้น มุมินแก่นแท้ของคนที่เป็นมุมินก็คือผู้ซึ่งที่คิดดีกับอัลลอฮ์ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกดุนยานี้ วะลายูฟาริกุฮุลอัมลุ บิเราะห์มะติฮิ วะฟัรญิฮิ และ ความหวังของเขาเนี่ยจะไม่แยกออกจากหัวใจของเขาเลย หวังอะไรครับหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์หวังที่จะให้อัลลอฮ์ขจัดความเดือดร้อนให้ เกิดที่เกิดขึ้นหลุดจากเขาไป เขาก็จะเฝ้าวิงวอนสุญูดกับอัลลอฮ์ปรับทุกข์กับพระผู้เป็นเจ้า วะลาตุฟาริกุฮุสซีกะตุบินัสริฮีวะตะยีดิฮี และ ซีกะ คือความเชื่อมั่น ที่จะ ให้อัลลอฮ์ให้ความช่วยเหลือและที่จะให้อัลลอฮ์สนับสนุนเขาให้ได้รับกับผลสำเร็จนั้นไม่ได้หลุดออกจากหัวใจของเขาไปแม้แต่เพียงนิดเดียว ทำไมล่ะครับ ลิอันนะฮู ยะอะละมุ อันนันยุสระมะอัลอุสริ เพราะมุมิน ที่มีหัวใจผูกมัดกับอัลลอฮ์จริงๆนั้นเขารู้ว่าแท้ที่จริงความง่ายมาคู่กับยาก พี่น้องครับ ผมดูข่าวนะมีอยู่ประเทศหนึ่งเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เขาไม่มีการ ปิดจมูกไม่มีการอะไรต่อมีอะไรทั้งสิ้น นะครับสนุกสนานล่าเริงเล่นฟุตบอลอะไรต่อมีอะไรคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้บอกเอาไว้ คนมุสลิมโดนบาลา กับคนกาเฟรโดนบาลาคนละเรื่อง พี่น้องครับ คนมุมินโดนบาลาเนี่ยนบีเปรียบเทียบเหมือนกับต้นข้าว เหมือนกับต้นข้าวเขาจะโน้มเอียงไปกับบาลาอันนั้น แต่สำหรับกาเฟรที่โดนบาลาล่ะ เขาจะยืน ยืนมั่นอยู่อย่างนี้เหมือนกับต้นสนฉัตรเนี่ย มันสู้หัก สู้ต้านบาลาจนหัก แต่คนมุมินล่ะ จะน้อมเอียงยอมรับกับบาลาที่อัลลอฮ์ทดสอบ เหมือนกับต้นข้าวที่มันจะลู่ไปตามลม แต่เวลาบาลาหมดขึ้นแล้วต้นข้าวอันนี้ก็จะมาทรงสภาพเดิมเหมือนกันนี่ไง ผู้ศรัทธาคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนั้นน่ะ เวลาเขาโดนบาลาเนี่ยเขาไม่สิ้นหวัง เขาจะสุญูดเขาจะปรับทุกข์เขาจะกุนูดทุกเวลาเพื่อให้บาลาเหล่านี้ให้อัลลอฮ์ได้ขจัดให้หลุดลอยไปจากเขา นี่คือ คำวซียัต ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้ว่า นะครับ ท่านอย่าได้เอาสิ่งอื่นมาคู่ควรกับอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าท่านจะถูกฆ่าหรือจะถูกเผาหมายความว่า หัวใจน่ะไม่ได้ไปกับการทดสอบไปด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ คนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นมุมินเนี่ย ไม่มีสิ่งใด ที่จะล้วงอีหม่านของเขาให้หลุดไปจากหัวใจเขาได้ไม่ว่าอะไรก็ตาม ถึงแม้ว่า จะถูกศัตรูข่มเหง จะถูกศัตรูฆ่าก็ตาม ศัตรูก็จะฆ่าเขาได้เพียงร่างแต่หัวใจของเขานั้นจะผูกมัดอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดไป ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้ นะ ว่าอินนามาอะคอฟุอะลาอุมมะตีอะอิมมะตันมุดิลลีนอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวโอกาสหน้าได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ครับวันนี้พบกันแค่นี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์